สวัสดีครับ ผมช่างต้นทาทาชลบุรีฮะ อันนี้ซุปเปอร์เอนะฮะกำลังเก็บงานนะฮะ ลูกค้า มาจีบเรียบร้อยครับ
นี่ลูกค้า มัดจำไว้แล้วนะฮะนี่ลูกค้า ติดจองฮะเตรียมตัวส่งลงสกลนครนะฮะ อันนี้กำลังใส่ลายหน่อยเสือต้องมีลายครับ ตัวทาทาตัว ซุปเปอร์เอนะฮะอันนี้จะปีสองพันสิบเอ็ด สิบสองนะฮะอันนี้จะเป็นเครื่องตัว กึ่ง common rail อยู่นะปั๊มสาย อ่า อันนี้สวยแน่นอนครับ กำลังเก็บงานอยู่นะฮะใจเย็นๆครับ อืม อันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ นี่ลูกค้าก็ผมก็ทำได้เท่าที่ทำนะคือทำให้คืนเดิมสภาพโดยเดิมที่สุดนะฮะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีนะว่าสวยหรือไม่สวยนะ อ่า โอเค นี่ภายใน ภายในเบาะเบอร์นี่เดี๋ยวขัดล้างทำความสะอาดใหม่ใหม่หมดนะครับ นี่ ตามนี้ครับ
สำหรับคันนี้นะฮะทางเรา ยังไม่มีเวลาเก็บงานนะนี่ลูกค้าก็จะรีบใช้รถแล้วนะครับ เราจึงได้ทำการเอาเข้ามาเก็บรายละเอียดให้นะ เดี๋ยวก็เก็บล้างขัดสีทำความสะอาดนะฮะแล้วก็ใส่ฝาครอบลงครอบล้อให้หล่อๆหน่อยฮะหลังจากเสร็จแล้วก็น่าจะเตรียมตัวบินลงสกลเลยฮะเดี๋ยวจะคันนี้จะสไลด์ไปนะทาทาซุปเปอร์เอทนะฮะ อ่า ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวฮะอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีฮะอ่า สำหรับเคสนี้นะขอขอบคุณลูกค้าจากสกลนครนะฮะที่ไว้ใจในทีมงานเรานะฮะเดี๋ยวรอรับได้เลยครับรถสวยๆแน่นอน